สวัสดีครับ อยู่กับช่องโอเล่ ME2 ครับ วันนี้ บรรยากาศครับร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ วันนี้ช่วงนี้เราออกมางานนอกสถานที่ครับ ก็เลย ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ทุ่งนา
แม่ค้ามีแฟนมีผัวยังเนี่ย
วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวกันครับแถวนี้
จีบได้ป่ะ
เดี๋ยวครับ
จริงป่ะเนี่ย
พอดีร้านนี้
ไม่จริงอ่ะ
พี่พาพี่คิงดำมาจีบไหมครับ
นี่คุณแม่เหรอ ผมมาขอเรียกเท่าไหร่ นะคุณแม่ ถ้าผมพูดจริงเนี่ยถ้าผมมาขอเรียกเท่าไหร่เนี่ยผมบอกลูกพี่ผมเลย บอกพี่ตอนนี้ผมอยากมีเมียแล้ว สองคนเลยช่วยทำมาหากินไง ผมชอบแบบเนี้ยคนขยันขันแข็งเนี่ยผมชอบ
โอ้พี่คิงมาจีบแม่ค้าใช่ไหมเนี่ย
เอาแอบถ่ายแล้วเนี่ยโอ้ดีสวัสดีครับ
พี่คิง
วันนี้ทานก๋วยเตี๋ยว
นะ
ร้านน้องเขาอร่อยดี
ร้านไหนครับเนี่ย
ร้านก็วันนี้มากับลูกพี่มาทำภารกิจที่นี่นะฮะที่รีสอร์ทเนี่ยก็เลยแวะมากินข้าวเที่ยงหน่อย
นี่เรามากินร้านนี้บ่อยเนาะ
มาร้านนี้แล้วบ่อยถูกใจ
อร่อยเนาะ
ก็ชอบแม่ค้าด้วย
สวัสดีครับรีวิว
เรื่องของเรื่องชอบแม่ค้าด้วยเนี่ย
ชอบไหมค้าใช่ไหมครับ
ชอบแม่ค้าด้วย
ร้านอยู่ไหนครับเนี่ย
อันนี้อยู่แถวไหนน้อง
รีวิวให้หน่อย
อยู่ศาลากลางบ้านนะครับ
อ๋อเขาเรียกสารกว่าน
ศาลากลางบ้านบ้านห้วยไฮ
ห้วยไฮ
บ้านห้วยไฮเนาะ
ห้วยไฮครับ
อร่อยครับอร่อยจริง
อร่อยเนาะ
ไม่รู้ว่าใส่อะไรแต่เขาใส่ใจนะเวลาผมมากินเนี่ย
เออ ครับ
เขาใส่ใจเวลาผมมากินเนี่ย เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะ
ครับ
มีทุกอย่างนะที่ท่านส้มตำมีของดองก็มีโอ้ยมึงอย่าสั่นดิจ้าเดี๋ยวเวลาเจอพี่จะสั่นทุกทีเลยนะ
ใจคอไม่ดี
สั่น ใจคอให้ดีนะ เนี่ยเวลาเขาบอกอยากมีผัวจะตัวสั่นนะอย่างเงี้ยเนี่ย นี่แหละถึงที่บอกอยากมีผัวจะตัวสั่นนะเป็นอย่างเงี้ย โหน่ากินนะพี่กล้องเดี๋ยวกล้องซูมเขาหน่อยโหน่ากินมากครับ
เอาไม่จริงใช่ไหม วิ่งสั่งอะไรพี่สั่งอะไร
เยอะผมสั่งเนี่ยฮะ
ทำไมของพี่คิงเยอะมากเลยอ่ะให้พี่คิงเยอะมากเลย
เส้น เนี่ยก็คนรักกันเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เยอะ
นะเริ่มใส่ใจแล้วก็เริ่มใส่ใจ น้องชายต้องเดี๋ยวไปคุณไปดูน้องชายโต้งขาล็อกหน่อยดิ โต้งขาล็อกสวัสดี FC หน่อย
สวัสดีครับผม
อะไรครับ เป็นไงโต้ง
ครับ
ร้านนี้อร่อยเนาะมากินร้านนี้บ่อยเนาะ
อร่อยครับอร่อยมาก
ก็เลยถ่ายรีวิวให้น้องเขาหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
ถ่ายรีวิวหรือถ่ายกวนไม่รู้ ถ่ายป่วนร้านเขาหรือเปล่าวะ น้องฝากติดตามช่องด้วยนะ
บ่ได้สดเด้อสันบ่ได้สดแล้วกินได้แห้งอย่างเดียว
โอเล่ ME2 ช่อง
ได้ครับ
ได้ดูป่ะ ยังไม่เคยดูมั้ง
พี่ฝากติดตามด้วยน้องเข้าไปดูในพิมพ์เข้าไปใน YouTube อ่ะช่องโอเล่ ME2 จะเจอพวกพี่หมดเลยทุกคน
ถ่ายกันตาม
ในบ้านใน ME นะพวกพี่อยู่ในบ้าน ME โอเล่ ME2
EP 2
เพราะสดเกาเหลาจัง
ME
ME 2
หน่อย
OLE
OLE โอเล่ M
แล้วก็ ME2
เกาไปกับเกาเหลา
อ๋อได้ครับ
จะเจอเรื่องราวพวกพี่ทุกคนเลยใครมายังไงที่มาที่ไปวันที่มาแบบไหนยังไง
โอ้ย ใส่ถุงให้ได้เนี่ย
เจอหมดเลย
ก็ถ่ายกันนี่แหละครับ
ตำอีกตำอีกโคกนึงนะ
ยังมาใส่ถุงไงยังมา
กดแชร์
พี่คิง
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ครับ
ร้องเพลงจีบไหมคะ
เผ็ดเลยอีกอีก
กี่แม่ค้าเหรอ
หนึ่ง
เขาร้องไปแล้วร้องไปแล้ว
อีกคนนึงครับอีกคนนึง
แต่ตอนนี้เขาลูกค้าเยอะฮะวันนี้ลูกค้า
อีกคนนึงแล้วก็
ลูกค้าครับเยอะ
เยอะ
เผ็ดเลย
ครับ ลูกค้าเยอะ
ก็แล้วก็
ใส่ถุงว่าใช่ไหม
จะมากินที่นี่ทุกวันประจำ
แล้วก็เ
ถ้ามาที่นี่นะ
ครับ
กาเหลาสองถุงนะครับ
เพราะว่า อร่อยอร่อยมากอร่อยถูกใจ
นะ
โหดูดิ
ถามว่ารถมีสวยใส่บ่เออพี่อยู่ได้กินแต่
นัวเลย ส้มตำน่ากินมากพี่เลย
น่ากินพี่
นัวว่ะเดี๋ยวหลังพี่มาทานนะส้มตำอ่ะนะ
ส้มตำบ้างเนาะวันหลังเนาะ
นะ อืม
พี่มากินกลางคืนได้ไหม
เรา สั่งแต่
ส้มตำยำแซ่บอร่อยทุกอย่าง
ไม่ อร่อยทุกอย่างอ่ะก็น่าจะอร่อยอยู่หรอพี่มากินกลางคืนไหมส้มตำอ่ะแล้วตำกันทั้งคืนเลยนะ
ครับ แม่ค้าก็อร่อยนะ
แซ่บเลย
ชอบ แซ่บเลยเงี้ยชอบ
ตำนัว
เออ
ถูกใจถูกใจ เดี๋ยวลูกพี่ถ้ากลับเย็นนี้เดี๋ยวผมมากินส้มตำนะ
อ่า
ตำสักทุ่มสองทุ่มเนาะ
ส้มตำยำแซ่บ
ตำมาทั้งคืนนะเคยตำทั้งคืนเดี๋ยวเข้ามากิน น่าจะอร่อยอยู่เดี๋ยว
พี่กิงเคยกินส้มตำหัวลำโพงไหม
ที่ไหนหัวลำโพงกรุงเทพหรือที่ไหน
ตำหัวลำโพง
ที่ไหนของกรุงเทพ
เออ
อ๋อไม่เคยขึ้นไป
มาตอนกลางคืนน่าจะตำอย่างอื่นมากกว่า
นั่นแหละ
นั่นแหละ
อย่าไปบอกเขาที่เขารู้โถ่เอ้ย
เหรอ
ไอ้ครกแบบนี้นี่ซื้อไปเท่าไหร่อ่ะ500-600
300-400เนี่ย
หรอ
โคกพวกเราแตกไป3 ใบไม่รู้ตำ
ครกบ้านพี่แตกหมดแล้วพวกพี่ตำแรงไปหน่อย
ไม่ สงสัยอยากกินก๋วยเตี๋ยวหลายเลย
เออใช่โอ้โหก๋วยเตี๋ยวเยอะ ก๋วยเตี๋ยวเยอะกว่าใคร
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะ
แล้วเนี่ย
กินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ให้เยอะนะเดี๋ยวแม่ค้าจะให้เยอะนะ
ใช่ไอ้น้อง
เยอะกว่าใครก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยหนูทำผิดชามหรือเปล่า อันนี้ของน้องพี่หรือเปล่าหรือของพี่
โอ้โหให้พี่คิงคนเดียวพิเศษเยอะเลย
พี่จะเอาไปต่างกันว่าด้วย
โอเค
เออ
กินก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
อืม
โอเคอ่ะกินเตี๋ยวก่อน มาวิน เป็นไงกินไม่พูดไม่จาเลยนุ้ย
อร่อยพี่หิวข้าว
อร่อยว่ะ อร่อยใช่ไหม
อ๋อ อร่อย
เออ
อร่อยอร่อย
อ่า โอเค กินกันเขาไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็มา ถ่าย ร้านนี้อร่อยครับโปรโมทเฉยแต่ว่ากวนแม่ค้าเฉย
อร่อยจริงนะอร่อยจริงครับแถวนี้เขาน่าจะรู้อยู่แต่ผมอยู่ไกลผมมากินก็คืออร่อยถูกใจอ่ะ
ที่ไหนครับพิกัดที่ไหนโต้งบอกดิ
พิกัดคือ บ้านหนองไฮนะครับผม
ห้วยไฮ
แม่มึงให้ข่าวผิดแล้ว
บ้านห้วยไฮ
ปากบ้านห้วยไฮนะครับผม
ตำบลอะไร
ไปเปลี่ยนซื้อบ้านเพิ่นหากันบ่เจอดิ
ตำบลอะไร
ตำบลหยังครับ
คำเขื่อนแก้วครับ
คำเขื่อนแก้ว
ตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม
สิรินธรเนาะ ที่พี่เจนนี่มาทำแพเนาะ
ใช่ใช่ครับ
สร้างรีสอร์ทอยู่อ๋อเราก็มากินกันโอเค ต่อไปใครมาเที่ยวแพเนาะก็มาไว้ร้านนี้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวที่นู่นเสร็จพี่เดี๋ยวผมจะให้แฟนผมไปขายนู่นแล้วล่ะ
ดี ใช่ไหม
ไปอยู่ใกล้ๆหน่อยเพราะว่า แหมจะเป็นผัวเป็นเมียกันอยู่ห่างกันมันก็คิดถึงเลยดิ
อ่า นี่ครับของผมครับ
ห่วย
ของผมอ่ะโอ้โหดีมาก
สงสัยจะมากินก๋วยเตี๋ยวฟรีทุกวันเลยว่ะ
ของผมได้เยอะของผมได้น้อยมากครับวันนี้แต่ว่าของพี่คิง
ล้นแวร์เลย
นี่
อัน
ของพี่คิงล้นเลยอ่ะโอ้โห
ผมว่าเขาอยาก
ตลอดไป
วางผิดหรือเปล่า
ครับ
หนู
อันผมให้เอาเส้นหมี่เหลือง บ่หลายนะครับ บ่ใส่ถั่วงอกคือเก่า
แม่ค้าบอกว่าไม่ต้องกิน <laughs> สั่งแบก <laughs> โอเคครับ ยังไงก็ เอาไงดี ปิดคลิปเลยไหม
ก็ปิดคลิปเลยแล้วกัน นะก็อย่าลืมครับก็เป็นคอนเทนต์นะผมพอดีก็หยอกล้อกับน้องเขานะครับไม่มีอะไรนะหยอกล้อเล่นกันว่า
ปิดคลิป
มากินที่เนี่ยคือ แม่ค้าเขาเป็นกันเองแล้วก็
ครับเป็นกันเอง
อร่อยครับฝีมืออร่อยมากนะอร่อยจริง
เราก็หยอกล้อเล่นกันได้นะ
ครับหยอกล้อกัน
ครับ
นะแต่เขาก็มีครอบครัวนะถ้ามีครอบครัวก็เอาจริงนะผมเอาจริงนะทำเล่นไปผมเอานะอย่างเงี้ย
ครับ <laughs>
สวยน่ารัก
ชื่อร้านอะไรอ่ะตำต๋อมแต้ม
ตามต๋อมแต้มตามต๋อมแต้ม อ่ะเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงด้วยกันครับคลิปนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปของโอเล่มี2นะครับผม
ฝากกดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามด้วย
เจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ มาป่วนแม่ค้านะครับ มาป่วนร้าน น้องๆเรามากินร้านนี้บ่อยแล้วครับก็เลยหยอกล้อเล่นได้นะก็เลยครับเป็นคอนเทนต์ครับเป็นคอนเทนต์สนุกสนุกครับไม่มีอะไรมากครับ ก็
บ่
ใครผ่านมาร้านนี้ก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ
บ่
ร้าน
เออ
ตอมแต้มอยู่ในหมู่บ้านห้วยไฮครับบ้านห้วยไฮตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรครับ เป็นหมู่บ้านที่มีแพ ที่ทำแพกันทั้งหมู่บ้านอ่ะเยอะมากครับถ้าใครจะล่องแพก็ต้องมาหมู่บ้านนี้ครับหมู่บ้านนี้ พี่จอนนี่ก็ได้มาซื้อที่ทำแพแล้วทำรีสอร์ทที่นี่ด้วยพวกเราก็มากันประจำ ยังไง ทุกท่านที่ผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาอุดหนุนครับร้านส้มตำตอมแต้มโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
น้องด้วยจะทำไม